เพราะตอนนี้คนเขาชอบดูเรื่องรีโนเวทบ้าน
ก็คำมาไทยโทรศัพท์บัตรต้นพูดเอาเลย
ดาวเก็บตุกละเด้งเนาะ
แต่ปีนก็กี่รือแต่ปีก็ลุยมัดเลย
บิ๊บ หน่อยวะยืนี่ค่ะ เดี๋ยวจะหาภาพบ้านเก่าๆให้ดูนะคะยังไม่แน่ใจว่ายังมีไหม คือการรีโนเวท บ้านของยายทวดค่ะ หมดเท่าไหร่เนาะยาย เข้าอ่ะเข้าเท่าไหร่700,000ใช่ไหม เดี๋ยวต้องถามไอ้หลานช่องครัวอร่อยกับดาวน่ะหลานสาวอันนั้นช่องเล็ก มีหลานสาวช่องใหญ่ช่องหนึ่งอะอยู่อังกฤษ คนติดตามหลายแสนเจ้านั้น อ่ะ1,200,000บอกเอา1,200,000ก็ไม่อยู่เนื้อที่ของเรา อันนี้รีวิวแต่ด้านนอกให้นะคะยังไม่ได้รีวิวด้านใน เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่านะเดี๋ยวจะหาภาพเก่าๆมา ดูซิจะมีเหลืออยู่ไหม เดี๋ยวไว้ขอหลานสาว ทีมงานช่างในหมู่บ้านนะจ้า ทำเดือนกว่าบ่ยาย2 เดือน สวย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  เป็นร้านขายของชำด้วยแต่ยังไม่ได้จัดของเข้าที่เข้าทาง